สวัสดีครับ สวัสดีเอ่อ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะฮะ วันนี้เราถอดเอ่อ ถอดอะไร
สุดท้าย
เฟืองท้าย <laughs> ถอดเฟืองท้ายครับ อันนี้เราก็เพิ่งทำไปเมื่อ สองเดือนเนาะสองเดือนไหม สองเดือนนะครับ ตอนนี้อันเก่าผมเป็น สิบเอ็ดสี่สิบ นะ มันเร็วอยู่นะ แต่อยากได้เร็วกว่านี้ผมก็เลยจัดเต็มแบบแม็กซิมัมไปเลย สิบเอ็ดสามเจ็ด
ใช่ไหม
ตัวนี้
แต่ไม่พอใจ
ต้นได้ปลายได้นะฮะ แล้วผมก็ซื้อตัว spare มาแล้วนะฮะ นี่นี่นี่สิบเอ็ดสามเจ็ดพี่น้อง นี่ อันนี้เก่านอกนะ ซื้อเก่านอกมาในราคา ก็หลายตังค์อยู่นี่มาเป็นเซตเลย ไม่ต้องเสียเวลาถอดทั้งลูกปืน ไอ้บูทไอ้บูทนี่บูทอะไรไม่รู้ <laughs> ผมไม่ค่อยรู้นะ เดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่า ก็มีบูทตัวนี้แล้วก็มีลูกปืน สิบเอ็ด สิบเอ็ดฟันนะฮะตัวนี้สามสิบเจ็ด ก็น่าจะสุดของฮีโน่ละมั้งนะสิบเอ็ดสามเจ็ดเนี่ย เดี๋ยวรอ อัปเดตฮะ ว่าเราไปใช้งานหมดแล้วเป็นไง เพราะผมรอบเกียร์ช้านะ ก็มานำเสนอนะเพื่อเปลี่ยนเนื้อหาสาระนะ วันนี้เราก็ไปสอบถามทีมงานนะครับ สอบถามทีมงาน แล้วก็ถามก็หลายท่านอยู่ว่าเฮ้ยสิบเอ็ดสามเจ็ดใช้ได้นะ ต้นได้ปลายไหลกี่ท่าจ้านะฮะ
สี่สิบ
ตัวนี้สิบเอ็ดสี่ศูนย์นะพี่น้อง
สิบเอ็ดสี่ศูนย์อะไรได้อยู่
เร็วแล้วครับ เดี๋ยวผมอยากได้เร็วกว่านี้นะเดี๋ยวเรามาลองดูลองดูมันจะเป็นยังไงนะครับ
นั่นนะพี่ โรคอะไร
สิบเอ็ดสามเจ็ด นะฮะเดี๋ยวเราติดตามเดี๋ยวผมอัปเดต สถานการณ์ให้ดูนะฮะเป็นยังไง
เทิร์นกันไปงั้น
สวยงามครับไม่มีริ้วรอยฮะ อ่ะพี่น้องลองเอ่อคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมใส่เสร็จเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งดูนะครับว่า เปลี่ยนจาก สิบเอ็ดสี่สิบ เป็น สิบเอ็ดสามเจ็ด แล้วมีความแตกต่างกันประมาณไหนฮะ เดี๋ยวจะเท้าความให้ฟังนะฮะตัวนี้ถ้าเหยียบจริงได้เป็นร้อยนะ ประมาณร้อยแปดสิบถึงร้อย
ลื่นเหรอ
แล้ว เอ่อตัวสิบเอ็ด ไอตัว สิบเอ็ดสี่สิบ เนี่ย บอบอได้นะฮะบอขึ้นบอได้ แล้วก็ ถ้าวิ่ง หลังถนนนี่ ถ้าเหยียบจริงๆเป็นร้อย
สามเก้า
นะครับ แต่ถ้าผม เหยียบแบบปล่อยให้มันไหลเนี่ยประมาณ ประมาณหกสิบนะหกสิบ เพราะว่ารอบ ที่ผมวิ่งได้นี่พันสอง
ลองดองมือนั้นพายเดินมือ
พันสองวิ่งได้ห้าสิบนะฮะอันนี้เฟืองสิบเอ็ดสี่ศูนย์นะพันสองวิ่งได้ห้าสิบ แต่ถ้าพันห้าผมจะวิ่งได้เอาพันสี่ พันสี่วิ่งได้หกสิบนะฮะเพราะว่าผมเหยียบไม่เกินสองพันรอบอยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาติดตามอาการดูว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ดสามเจ็ด ดูรอบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงประมาณไหนฮะเดี๋ยวผมหลังจากที่เราเปลี่ยนเฟืองนะฮะเป็นสิบเอ็ดสามเจ็ดนะครับอันนี้มาลองรถนะฮะลองรถเปล่านะครับยังไม่มีโหลดไม่มีภาระไม่มีแบกนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เอ่อสำหรับผมถือว่าโอเคนะฮะมันเบาขึ้นนะฮะมันไปต่อได้นะฮะ มันไม่มันไม่ฉุดเครื่องมากนะฮะ อันนี้ฮะ พันสี่พันห้านะหกสิบเจ็ดสิบนะครับ ก็ไหลไหล ไหลยังไปต่อได้แบบยาวๆฮะแปดสิบเก้าสิบร้อยนะ ก็ถือว่าพอใจนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับไปลงบ่อดิน เอ่อถ้ามันเจอทางหนืดหรือว่า ทางที่มันลำบากลำบากมันจะขึ้นบ่อไหวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็เฟืองเดิมสิบเอ็ดสี่ศูนย์ฮะ มันก็ขับได้ประมาณนี้ฮะแต่ ทีนี้อยากเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ดสามเจ็ดดูนะฮะ ก็ถือว่า พอใจนะครับ ครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ